เรื่องเล่า หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เมื่อข้าพเจ้าไปอุปัฏฐากหลวงพ่อแล้ว มีชาวบ้านชาววัดมาขอให้หลวงพ่อลงกระหม่อมบ้าง ลงตะกรุดพิสมรบ้าง โดยยื่นแผ่นเงินทองนาคให้ลงคาถาบางคนขอเมตตาบางคนขอการค้าขายหลวงพ่อให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ลงข้าพเจ้าถามว่าการค้าขายจะให้ลงว่ากระไร หลวงพ่อบอกว่า ณชาลิติ บางคนขอเมตตาข้าพเจ้าถามว่าจะให้ลงว่ากระไร หลวงพ่อพูดติดตลกว่า เมตยายไม่เอาหรือเอาแต่เมตตาเท่านั้นหรือ คนขอจึงบอกขอเมตตาอย่างเดียว ข้าพเจ้าถามว่าจะให้ลงว่ากระไร ท่านบอกว่า นเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียเอ็นดู ข้าพเจ้าจึงบอกว่า หลวงพ่อครับผมไม่มีความขลังลงไปก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไร หลวงพ่อบอกว่ามันอยู่ที่ผมเสกเป่านะคุณมหา ข้อนี้ยืนยันว่าเป็นความจริงเพราะระหว่างนั้นข้าพเจ้าให้หลวงพ่อลงกระหม่อมแล้วท่านเสกเป่าไปที่ศีรษะตั้งหลายครั้ง เมื่อท่านเป่าที่กระหม่อมที่ไรข้าพเจ้าขนลุกชันทั่วทั้งตัวทุกครั้ง ทั้งทีข้าพเจ้าฝืนใจไม่ให้ขนลุกก็ลุกสู้ทุกครั้งที่ท่านเป่า ข้อนี้เป็นมหัศจรรย์จริงๆ ข้าพเจ้าคิดว่าจะเป็นแต่ข้าพเจ้าคนเดียวไปสอบถามภิกษุอุปัฏฐากรูปอื่นๆก็ได้รับคำตอบเช่นเดียวกัน ข้อนี้ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าท่านสำเร็จสมถภาวนาแน่ๆ อันหนึ่งท่านเป็นพระที่น่าเคารพนับถือ สำรวมในศีลเป็นอย่างดีไม่ใคร่พูดจานั่งสงบอารมณ์เฉยๆไม่ถามอะไรท่านก็ไม่ตอบไม่พูดบางอย่างข้าพเจ้าถามหลวงพ่อหลวงพ่อก็ตอบเลี่ยงไปทางอื่นเช่นเขาว่าหลวงพ่อเสกใบไม้เป็นต่อและเสกผ้าเช็ดหน้าเป็น กระต่ายได้และแสดงให้กรมหลวงชุมพรเห็นจนยอมเป็นศิษย์หลวงพ่อตอบข้าพเจ้าว่าลวงโลกแล้วท่านก็นิ่งไม่ตอบว่าอะไรอีกหลวงพ่อพูดต่อไปว่าเวลานี้กรมหลวงชุมพรไปต่างประเทศเข้าใจว่าไปรับเรือพระร่วงถ้าอยู่ก็ต้องมาหาท่านและปรนนิบัติท่านจนท่านกลับวัดแล้วว่ากรมหลวงชุมพรนี้ตกทะเลไม่ตายแม้จะมีสัตว์ร้ายก็ไม่ทำอันคราเลยได้ หลวงพ่ออยู่ที่กุฏิสมเด็จพระพุทธาจารย์ อาจารย์ นวม พุทธศักรมหาเถรเป็นเวลา10 วันเศษได้ทราบว่าสมเด็จเรียนวิทยาคมกับหลวงพ่ออีกด้วย อันหนึ่งการที่เราคนรุ่นหลังจากเขียนเรื่องราวและวัดปฏิบัติของหลวงปู่ศุขซึ่งท่านมรณภาพล่วงไปแล้วว่าครึ่งศตวรรษให้ได้ใกล้เคียงกับความจริงนั้น นับว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆอาศัยหลักฐานทางเอกสารที่หลงเหลืออยู่บ้างจากการไต่ถามบรรดาลูกศิษย์ลูกหาของท่านซึ่งส่วนมากจากล้มหายตายจากกันไปเสียเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นการที่ท่านได้รับรู้จากการเขียนของท่านมหาซึ่งเคยอุปัฏฐากหลวงปู่ดังกล่าวแล้วนั้นคงจักทำให้ท่านมองเห็นสภาพของหลวงปู่ศุขได้ใกล้เคียงความจริงมากที่สุด จากหนังสือพระกฐินพระราชทานสมาคมศิษย์อนงคารามปีพ.ศ. 2519 เรื่องพระใบมะขามท่านผู้เขียนอดีตเป็นพระมหามีหน้าที่ไปอุปัฏฐากไหลวงปู่ศุขขณะที่อาราธนาท่านมาปลุกเสกพระชัยวัฒน์และพระปรกใบมะขามพ.ศ. 2559 ตะกรุดหลวงปู่ศุขพระครูวิมลคุณากรวัดปากคลองมะขามเฒ่าอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทตามประวัติท่านจะทำตะกรุดใต้น้ำในวันเพ็ญเดือน 12 ของทุกปีหากปีไหนตรงกับวันเสาร์ยิ่งดียิ่งแกร่งเพราะเป็นวันแข็งโดยท่านจะระเบิดน้ำลงไปนั่งบริกรรมจุดเทียนใต้น้ำลงไปจานตะกรุดในน้ำ เมื่อท่านจานเสร็จแล้วจะปล่อยตะกรุดให้ลอยขึ้นมาเหนือน้ำตะกรุดดอกไหนไม่ลอยขึ้นมาเป็นอันใช้ไม่ได้และตัวท่านจะตามขึ้นมาจากน้ำโดยร่างกายของท่านตลอดจนสบงจีวรที่ท่านสวมใส่จะไม่เปียกน้ำแต่ประการใด ขั้นตอนการทำแผ่นตะกรุดของหลวงปู่ศุขนับเป็นตำราที่แปลกไม่เหมือนใคร กล่าวคือขั้นแรกต้องเคี่ยวตะกั่วนมกับปรอทในกระเพาะควายเผือกเป็นเวลาถึง7 วัน 7 คืนที่ใต้ถุนกุฏิของท่าน โดยท่านจะควบคุมการเคี่ยวตะกั่วด้วยตัวท่านเองเสมอถึงกับบางครั้งท่านลงมือเคี่ยวตะกั่วด้วยตัวเองก็มีอยู่บ่อยๆเสร็จแล้วท่านจะนำตะกั่วเหลวนั้นมาเทลงบนสมุดข่อยเมื่อตะกั่วเย็นตัวลงแล้วก็จะนำไปตีแผ่ออกแล้วตัดตามขนาดที่ต้องการคือ1 นิ้ว 1.5 นิ้ว 2 นิ้ว 2.5 นิ้ว 3 นิ้ว 4 นิ้วจนถึง 5 นิ้วที่ยาวกว่านี้ก็อาจจะมีแต่ผู้เขียนยังไม่เคยพบเห็นจึงไม่กล้ายืนยัน ขั้นตอนต่อไปคือเตรียมพร้อมสำหรับการลงจานอักขระบนแผ่นตะกั่วเพื่อทำตะกรุดโดยการดำไปลงจานใต้น้ำดังกล่าว จึงนับได้ว่าตะกรุดหลวงปู่ศุขเป็นตำราที่ยากจะหาพระเกจิอาจารย์ท่านใดมาเสมอเหมือนได้ จึงไม่ต้องสงสัยว่าทำไมทุกวันนี้ตะกรุดของท่านจึงมีการซื้อขายกันในราคาที่แสนแพง หลวงปู่ศุขละสังขารเมื่อปลายปี 2466 นับถึงวันนี้ พ.ศ. 2552 ตะกรุดของท่านมีอายุการสร้างเกือบ 100 ปี นับว่าเป็นตะกรุดที่มีความเก่ามากพอสมควร คาถาอาราธนาพระเครื่องและตะกรุดหลวงปู่ศุข ตั้งนะโมสามจบ อิติอรหังสุขโตเกสโรนามเตประสิทธิเมอิหิอโหนโมพุทธายะ คาถาหลวงปู่ศุข สัทธาเทวะมนุสสานังพุทธโธภควาติมะออุ หลวงปู่ศุขเป็นผู้ที่มีพื้นฐานแก่กล้าในการศึกษาพระเวทอาคมต่างๆ โดยท่านมีจิตใจที่แน่วแน่ มุ่งปฏิบัติอย่างจริงจังจนเกิดพลังจิตที่กล้าแข็งเป็นอย่างยิ่งกสิณที่ฝึกประกอบด้วยอาโปกสิณเตโชกสิณวายโยกกสิณปฐวีกสิณอันเป็นธาตุทั้งสี่คือดินน้ำลมและไฟจนสามารถแยกธาตุได้ด้วยความชำนาญ สำหรับประวัติของหลวงปู่ศุขเกสโรท่านเกิดอภินิหารประสบการณ์หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าชัยนาท หลวงปู่ศุขหรือหลวงพ่อปากคลองนั้นเป็นเกจิอาจารย์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความขลัง มีบารมีมากทั้งยังเป็นอาจารย์ให้กับกรมหลวงชุมพรอีกด้วย ซึ่งเรื่องราวที่จะนำมาเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวปาฏิหาริย์ของผู้ที่ห้อยหลวงปู่ศุขแล้วเกิดรอดตายอย่างปาฏิหาริย์เรื่องมีอยู่ว่า เรื่องแรก นายมโนแสดงดิตเป็นคนชัยนาทพ่อเคยเป็นปลัดอำเภอเดิมบางนางบวชเขาชอบเหรียญหลวงพ่อปากคลองทั้งสามรุ่นนี้มาก เพราะแกะแม่พิมพ์สวยพิธีเสกดี นายมโนตอนนั้นยังหนุ่มประมาณพ.ศ. 2520 เขาไปเที่ยวงานประเพณีที่จังหวัดชัยนาทเดินเพลินเพลินอยู่มืดบ้างสว่างบ้างเขาโดนคนร้ายจี้ชิงทรัพย์ด้วยมีดเขายังหนุ่มอยู่ได้ฮึดสู้ปรากฏว่าคนร้ายได้แทงด้วยมีดโดนแทงตรงท้องถึงกับทรุดไปเลยคนเห็นกันมากเพราะกันร้ายได้โมโหที่ขัดขืน ได้แทงเขาสามทีคนเห็นร้องกันเอ็ดไปหมดเขาเจ็บมากจุกด้วยแต่เมื่อดูบาดแผลปรากฏว่าไม่เข้ากางเกงและเสื้อขาดเป็นรูทั้งสามครั้งนายมโนคล้องเหรียญหลวงพ่อปากคลองรุ่นพ.ศ. 2518 เหรียญเดียวดังมากเพราะจับคนร้ายได้เพิ่งพ้นออกจากคุกชัยนาทได้ไม่ถึง5 วันเหรียญรุ่นเดียวแล้วอันเดียวกันนี้เขาเคยโดนยิงเพื่อชิงรถจักรยานยนต์หนึ่งครั้ง โดนยิง3นัดแต่ถูกนัดเดียวไม่เข้าเป็นลูกแมคนัม 0.22 เจาะเกราะโดนยิงที่เขตติดต่อกับสุพรรณบุรีแยกป้อมตำรวจปากน้ำ อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี 747 B S เรื่องที่สอง นายสุวิทย์ชาวบ้านหมี่เป็นคนทางอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทเคยเป็นอส.คือเคยเป็นตำรวจร่วมหรือตำรวจอาสาสมัครภาคใต้มีมากครั้งหนึ่งเขาได้กักด่านร่วมกับตำรวจ 4-5 คนที่แยกวังกระชายอำเภอหันคาเขาได้ตรวจขอดูใบขับขี่ขอดูสำนาจมีวัยรุ่นหลายคนไม่พอใจเขาบางครั้งเมามาเห็นว่าไม่ใช่ตำรวจตัวจริงแล้วมาขอดูใบขับขี่วัยรุ่นไม่พอใจหลายคนหลายครั้งมีอยู่ครั้งหนึ่งวัยรุ่นกลุ่มนั้นได้ขับรถกลับมาอยู่ห่างจากเขาประมาณ50 เมตร วัยรุ่นคนหนึ่งได้ยิงเขา3นัดเสียงดังมากเขาเห็นเปลวไฟแลบที่ปากกระบอกลูกปืนชัดเจนแต่พอลูกปืนวิ่งมากลางอากาศพอจะถึงตัวเขาลูกปืนได้แตกระเบิดกลางอากาศดังเปรี้ยทั้ง3นัดลูกปืนแตกห่างจากเขาไม่เกิน10 วาได้นับว่าอัศจรรย์เขาคล้องเหรียญหลวงพ่อปากคลองปีพ.ศ. 2519 เหรียญเดียว เรื่องที่สาม มีตำรวจคนหนึ่งอยู่จังหวัดชัยนาทได้ร่วมกันจับผู้ร้ายที่อาจารย์สรพพยาได้ร่วมกันยิงผู้ร้ายหลายสิบนัดยิงไม่ถูกเลยบางนัดถูกแต่ไม่เข้า เมื่อเห็นว่าไม่ตายแน่เขาเลยจับเป็นได้ชิงสร้อยพระในคอเป็นรูปหลวงพ่อปากคลองมะขามเฒ่าเขียนบสศาลา2520จ่าตำรวจท่านนี้ได้นำมาคล้องติดตัวแต่ฝันไม่ดีเลยทุกครั้ง ฝันเห็นหลวงพ่อปากคลองแต่มาไม่ดีนักเขาเลยไม่คล้องพอดีเจอเพื่อนที่เป็นทหารเลยให้ไปทหาร ผู้นี้เป็นคนบ้านเดียวกันกับผู้เขียนชื่อจ่าจันทัพผู้นี้เป็นบุญ